มานี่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  ไหนดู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 เปิดถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาเร็วถ่ายรูปมา ถ่ายรูปส่งมาให้ดูหน่อย
ส่งกีฟให้หมดก็ได้นะ
ไม่เอาถ่ายรูปดูก่อนดูก่อนขอดูก่อน หกห้าหกเอ้ยเก้าเก้าเก้าหกเออส่งมาในเบอร์โทรศัพท์อะ แปดร้อยล้านเงินสดเอาไม่เอาคำนี้จำได้แม่นเออใช่ผมจำได้มันอยู่ใน
ได้ได้แป๊บนึงนะ
เอ็ม วี ใช่ไหม
ทำไมป้าดูร้อนตังจัง
มันต้องใช้ช่วงก่อร่างสร้างตัวทำแก๊งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงทำแก๊งใหม่อ่ะ
ก็ทำแก๊งใหม่อ่ะก็ก็อยากทำแก๊งใหม่อ่ะ
โอ้ อันนี้โหดไหมแก๊งโหดไหม
ไม่
ไม่โหดเลยเหรอ มีป๊าป๊าอยู่ทำไมไม่โหด
<laughs> มึงดูมันพูดดิ ถ่ายรูปมาเร็ว
มันถ่ายยังไงอะ
เอางี้มีอะไรบ้างลองพูดมาสิ
ส่ง มีกล่องเตรียมอาวุธแปดสิบห้ากล่อง
อะไรอีก
มีปูนร้อยห้าสิบ
พี่เรียกอะไรพี่
มีอะไรอีก
ก็มี
เอาที่มันเป็นมูลค่า
มีพวก เหรียญแพลตินัมนับไหมอะ
เออนับด้วยมีอะไรอีก
ก็มีเหรียญ แล้วก็เหรียญเหรียญเหรียญทอง อีกสองร้อยแปดสิบ มีหนังหนังกวางด้วย
หนังกวางมีเท่าไหร่
เก้าสิบสาม
ไม่เอาไม่เอาข้ามข้ามข้ามมีอะไรอีก
มีเห็ดยี่สิบ
เอาที่มันมูลค่าสิ
เอามันไม่เป็นมูลค่าเหรอเห็ดอะ
ที่มันแบบดูมีตังค์เยอะๆอ่ะ
มีมีเศษทองหกพันแปดร้อยเศษอะ
ไม่เอาเอาปูนเอาปูนก่อนปูนมาปูนมา
มี
หกห้าหก มีอะไรอีกเหรียญแพทเหรียญทอง เงินทองแดงกล่องเตรียมอาวุธ เงินแดงมีไหม
เงินแดงเหรอเงินแดงไม่มีเลย
เอเลดคิ้ว ไวเบมีไหมไวเบไวเบ
ไอเบไม่มีเหมือนกัน มี
ไปทำอะไรหมดเติมกาชาให้ตั้งหลายวีฟ
เติมให้ผมแค่เว็บเดียวผมเอาไปให้พี่ยูมิแบ่งกับเพื่อนๆพี่ยูมิหมดแล้ว มันอยู่โอเวอร์ มีอันนี้ด้วยอ่ะเอาไหมอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ เอลูเนียมเหรอสีแดงๆอ่ะ เป็นอะไรมันเป็นแร่เหรอ
อะไรไหนเข้ามา หกห้าหก
อันเนี้ย
มีเป็นกล่องไหมเป็นกล่องไหม
เป็นกล่องยังไงไม่มีเลยอะ
แร่ฟ้ามีเท่าไหร่
แร่ฟ้าเหรอ
ไวเบเนียไม่มีเลยเหรอเพชรไม่มีเลยเหรอ
แร่ฟ้ามีสองร้อยสี่สิบ
นั่นแหละเอามา
เฮ้ยฟ้าดูหิวตังค์จัง ดูร้อนร้อน ฟ้าไปติดหนี้ใครปะเนี่ย
ค่ารถนิดหน่อย
มีอันนี้ด้วยอะกันแตกอะเขาขายกันปะ
กันแตกมีอะไรไม่เอากันแตกไม่เอากันแตกไม่เอาอย่างอื่นอย่างอื่น
เออ มีอะไรอีก
มีอะไรอีก
มีเหล็กหกร้อยแปดสิบเก้าอัน
คนดูฝากบอกยูมิกับฮารุให้เข้าเมืองด้วยเว้ย มีอะไรนะเหล็กเหรอเหล็กเหล็กก็ได้เหล็กเหล็กเอามา มีรถอะไรบ้างดีวะรถอะมีปะ รถรถรถขับรถอะไรอยู่
มีแต่รถกาก
รถโลห้าร้อยโลพันโล ซี แปด จี ที บี อะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอไม่มี
มีแต่รถผมให้พี่ยูมิไปหมดแล้ว รถห้าร้อยโลผมให้พี่ยูมิไป
มี มีอะไรที่มันแบบเป็นมูลค่าเจ็ดหลักอะไรเงี้ยแบบหลักแสนหลักล้านมีปะ
ไม่มีเลยเพราะว่าให้พี่ยูมิไปหมดแล้ว
สกรูปืนมีไหมสกรูปืน
โอ้โหสภาพผม
เอ็ดเลดคิวมีไหม
บูปินยังไม่มีเลย
Hey, wake up.
เอ็ดเลดคิวก็ไม่มีหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงปาติดแป๊บนึง
มีอันเนี้ยมันเป็นอะไรมันคืออะไร
Sound resumed.
ว่าไงเพื่อน
ทำอะไรวะ
มีเขากวางอ่ะ
เทรดของอยู่ในเมือง
เขากวางสี่สิบแปดอัน
ไปของที่ไหน
ในหน้าตู้เนี่ย
เออเจอในเมือง
โอเค
Sound muted.
หกห้าหก มีอะไรอีก เทรดมา กล่องส้มมีไหมกล่องส้ม
ไม่มีเลยมีมีมี copper สี่พันอัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวัดเจมมีไหมวัดเจม
วัดจิมเหรอ
เศษวัดเจมมีไหม
ไม่ ไม่มีเลย มีมีอั่งเปาสองหมื่น
ไม่เอา เออ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงซัดมึงซัดแพ็คอันนี้ไปวันนี้ไปยังวะ
พักอะไรวะ
ไอแพ็คห้าพันห้า
ไปเมื่อวาน
โอ้ยมันต้องเก็บสามวันเพื่อนมันได้ golden ticket ไอ้เหี้ยไม่เก็บได้ไงวะ
ไม่ซัดเลย
วันนี้กูซัดไปแล้วรอซัดของของเนี่ยของรีใหม่รอบสุดท้ายเนี่ย
อยู่ไหน
นี่กูอยู่ตู้ขวาล่างมานี่มาเร็ว มีอะไรอีกมา
อืม
copper สี่พันนี่เป็นแท่งหรือเป็นกล่อง
เป็นแท่ง
ไปค้ามันเป็นกล่องให้หน่อยได้ไหม
ครับยังไงอ่ะ
ก็แพ็คใส่กล่องทีละร้อยอันร้อยอันอ่ะ
ยาร้อยเหรอ
ใช่
ได้
อะไรที่เป็นจำนวนแพ็คร้อยใส่กล่องให้หมดเลยโอเคไหม
โอเค
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่นะ
อยู่ห้าหมื่นเอง
เงินในบัญชีอะนะถามจริง
ใช่
นั่นแหละเอาตังค์ที่มีทั้งหมดอะไปแพ็คให้หมดเลยแพ็คให้ป้าหน่อยให้หมดทุกอย่างเลย เอ ดี มีเท่าไหร่ เอ ดี
เอ ดี มีหนึ่งร้อยอัน
เอามามา เฮ้ยกล่องเตรียมวุ้นมันเลทเท่าไหร่วะเนี่ย ขายกล่องตีสิบหกจุดห้า ตัดราคากูจะโดนกระทืบป่าวะเฮียเก่าอะไรไม่ได้ด้วย
ตอนนั้นนะผมเข้ามาใช่ไหมผมก็ทักหาป๊าป๊ากับมาม่าและแล้วผม
ไม่คือมันข้อความมันหายถ้าสมมติว่าเห็นก็เห็นแล้วนี่มันเห็นปุ๊บตอบเลยเนี่ย
อ๋อ
event point มีไหม event point event point event point มีไหม event point
ไม่ไม่ผม อีเวน ต์ไม่มีไม่มีเลย ผมไปไปเจอแก๊งแก๊งป๊าป๊าใช่ไหมผมก็ถามว่า
อ่า
รู้เออ ป๊าป๊าดำโอเวอร์อยู่ไหมครับเขาก็บอกว่าอันนี้ใครอะครับผมก็บอกว่า ผมก็บอกว่าผมเป็นลูกครับ
เราไม่ได้
เขาบอกไม่
เราไม่ได้โชว์บัตรประชาชนให้เขาดูเหรอ
โอ้เขาบอกว่าไม่เชื่อครับบัตรปลอมเปล่าอย่างเงี้ย
<laughs> ไปทักไปทักหาใครดูมา
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครผมทักไปแล้วเขาก็ขับรถไปเลย
ไอ้บังแป๊บนึง
ว่าไง
มีคนทักมาหมื่นห้าเหมาเลยครับหมื่นห้าเหมาได้ไหมไอ้กล่องเตรียมวุธอ่ะมันเป็นคนขายดีป่าวะ
มึงดูทวิตเนี่ยหมื่นหก
สามคนแล้ว
เอามึงโพสต์ดีกว่า
เออ
มึงใส่ไปแล้วเหรอสองแพ็คเหรอ
ใส่แพ็คเดียวเดี๋ยววันนี้ขออีกวันนี้อีกแพ็คนึง
เอางี้กูต้องเติมต่อดิ
ใช่
เอาไอ้โกลเด้นใช่ปะ
ใช่เอา golden ticket ถูกต้อง ยับเร็ว อย่ารอช้า
ลุงบังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่ารอช้าลูกกูเองอย่า
ไอ้วะเนี่ย
เจี๊ยบเอง
รอช้า ไปแพ็คมาเร็วๆไปแพ็คมาให้หมด
มัน อ๋อ
เร็ว
โอเค กดตังค์ก่อนไหมอะ
โอ้ยจะหมดแล้วเว้ย อ๋อแลกอยู่เหรอ กูกำลังให้เจแลกของ private farm อยู่ จะมารวม เฮ้ยแต่งตัวแบบมีรสนิยมวะใช้ได้ไหมบัง กูสาบอกแว่นมึงเท่ไปเปลี่ยนทำไมวะ แว่นมึงเท่แล้วเมื่อวานอะ มึงเปลี่ยนแว่นทำไม
เดี๋ยวค่อยไปกลับ
เฮ้ยแต่แว่นนี้ก็เท่ว่ะ ไอ้เหี้ยรสนิยมมึงมันได้จริงวะ กูไปเปลี่ยนไปแว่นแว่นไปเปลี่ยนแว่นแบบมึงเดียววะ
แว่นดำเหรอ
เออ
มึงไปตัวกี่ใบแล้ววะ
ตอนนี้มียี่สิบสองพรุ่งนี้เติมอีกได้อีกยี่สิบจะเป็นสี่สิบสอง แล้วก็อีกสองวันเติม daily ได้อีกสามสิบ เป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองแลก skin ปืนสามสิบห้ากับ อ่า skin แครอทปากฉลามแดงอีกยี่สิบห้าใช้หกสิบเท่ากับเหลือสิบสอง ไงเดี๋ยวปะ
เดี๋ยวพี่แลกให้หมดเลยพี่
ถูกต้อง
มึงเอาแครอทเหรอ
ถูกต้องจะแครอทก็แครอท
กูกูเอา skin ใหม่กูเอา
พี่
skin ใหม่อ่ะ
ไม่ไม่ใช่แครอทมันมันเป็นมันเป็นมันเป็นเหมือนไม้นี้เว้ยเนี่ยมันเป็นเหมือนไม้เนี่ยแต่มันเป็นปาก
เดือนหน้า
พี่
ฉลามแดงเออ
แต่ผมพูดตรงๆนะเวลาผมเห็นคนถือ skin แครอทแล้วผมแบบขำในใจว่ะพี่ถึงแม้ว่ามันจะฆ่าผมตายก็เถอะนะ
มึงจะไปรู้อะไรวะไอ้ซิก
เดี๋ยวคืนนี้กูเติมเลยดีกว่าวะเติมต่อ
เฮ้ มันต้องรอหลังเที่ยงมั้งแต่เติมเติมเออแต่เติมแต่เติมโค้ดไว้ได้เลย
เอา
เติมโค้ดไว้ได้เลยแล้วค่อยค่อยนี่ก็ได้
แต่ผมก็ต้องไปแลก skin ใหม่อ่ะ
เติมไม่ทันแล้วเหรอ
มีมีแต่คนเชียร์
ทัน ไอเจมบอกว่าขอได้ไหมช่วงนี้เจมแย่จัดเลย <laughs> กูถามมันว่ามีคนแย่กับผมอีกเหรอถามจริง
ไอ้นะ
ไอเจคาเมลอน
เจคาเมรอน
เชี่ยเท่นี่มันเหี้ยอะไร มันทักไปถามสภาเลยไอสัตว์
กองเตวุฒเหรอ
เออ
เออกูเห็นมัน สองสามวันนี้คาเมรอนมันมันมันกวาดซื้ออยู่แล้วเว้ย
นี่ไงมันก็ถามอยู่เนี่ย
ต่อราคามันน่ามันน่าจะแบบอยากขึ้นอ่ะ
โอเค แต่แป๊บนึง
มึงให้มันเถอะ
มึงมึงไม่ไม่ใช่ให้มันเหี้ยอะไร มันมีคนมันมีคนมามันมีคนมาขอหมื่นห้าเหมาแต่เจมบอกขอฟรีถ้ามันบอกหมื่นห้าห้าร้อยหมื่นห้ากูก็ขายมาแล้วถ้าเป็นมันอ่ะ
ไม่ใช่ราคา
แต่มันไม่พูดอะดิมันไม่ยอมบอกราคาให้ทำไงอ่ะ
เออ
มันจะขอฟรีอ่ะ
มึงบอกราคามาดิขอฟรีไม่ได้ดิ
เดี๋ยวตังค์ให้เจก่อนนึง ปีศาจ FiveM สิบห้าจุดห้ากูไปเอาตังค์กับเจ๊ที่เกาะก่อนน้ำนึงมึงมีเรือเทอร์โบปะวะไอ้บัง
ไม่มี
มีมีชื่ออะไรบ้างที่เป็นเรือมีปะ
ไม่มีเลย
ไอ้ซิกมีปะเจ๊มีเรือปะ
ผมมี มีมีครับมีครับมีครับ
โอเคโอเคเนี่ยนะไปเบิกไปเบิกหน่อยดิ เจอท่าเรือเจอท่าเรือหนึ่งไปกูไม่บังวะมึงมี private farm มาเป็นแรกทีเดียวเลยปะ
นี่
กูแลกกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยกูไปเอาตังค์กับเจ๊ก่อนน้ำนึง คันนี้รถกูปะวะเฮ้ยมึงขับไปหน่อยกูจะกินข้าวขับดิ ขยับไป เอาลูกไปด้วยดิให้เจี๊ยบแพ็คกล่องมา เดี๋ยวบอกเจี๊ยบก่อน เดี๋ยวมึงขับให้กูด้วยจะแดกตอนนี้ก็ไม่ทันละ รอยซิกเบิก รอยซิกเบิกให้เอารถจอดแถวนี้ก็ได้ ไอ้ซิกเบิกซิกเบิกเลยดิล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ล็อกด้วยดิล็อก ล็อกใครวะ โอ้โหไม่แค่เจ็ตสกี
สัตว์เอ้ยเออไม่เป็นไรขับได้ไปได้ไปได้
ไงอะ
มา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  มาไอ้ที่ตรงนี้เดี๋ยวไอ้บังขับให้เดี๋ยวมึงค่อยพาใหม่ ไอ้บังขับเร็วกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเพิ่งกูขึ้นก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ครับครับครับ
พี่ไปรอดใช่ไหมพี่
ถึงวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ถึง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 เลยจะรีบแดก จ้าดาดาดา ไหนวะในกลุ่มใครมันเล้าหรือกูนักหนาวะ มึงทิ้งสมอด้วยดิ
ไง
ขอไข่ขอไข่ เชี่ยไม่ไม่เคยตกปลานี่หว่ามึงไม่เคยตกปลาเหรอวะขอไข่อะขอไข่ ไม่ลงก่อนอยู่ข้างๆรถแล้วค่อยทิ้ง กดขอไข่ เคยตกปลาเคยตกปลาเปล่าวะ
ไม่ขึ้นวะ ไม่เคย
อุ้ยเฮียหลบไปกูเอง
User disconnected from your channel.
เนี่ยไอ้เฮีย แม่งหาตกปลามั่งเว้ยเฮียเชียบังเอ้ย อ๋อชอช้างชอช้างไม่ใช่ขอไข่
โหยสัตว์ อากูฟรี ปรากฏของใครไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ใกล้กันมันใกล้ๆกัน กิวอัศวินดำโดนกิวเสือไล่ตบจนกิวแตกเลยเหรอครับไม่เห็นกล้าฟาร์มสักตัว คนดูมึงรอคลิป YouTube นะว่าไอ้เหี้ยลำไยโดนกูขยี้ขนาดไหน โดนตบเป็นขี้เดี๋ยววาร์ปเดี๋ยววาร์ปทั้งวันวาร์ปทั้งวัน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแลกได้ทั้งหมดเท่าไหร่
อะไรนะ
แลกได้ทั้งหมดเท่าไหร่
โหเราเลิกกันเถอะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รออ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหบังดูดิไม่มีรสนิยมดูดิ
อย่างนี้อย่างนี้ไม่หล่ออีกเหรอ
เจ๊ชอบโดนหนวดไม่ใช่เหรอ
เออโอ้
อย่างนี้ไม่หล่ออีกเหรอ
โห
มัน
เจ๊
มันทั่วมันมันเห็นได้ทั่วทั่วไปอะดิแบบเนี้ย
โอ้โห
ดูลายด้วยครับดูลายด้วยดิ
คือนี่แต่งนี่ไม่เหมือนใครที่สุดแล้วนะจะบอกให้
เออเหมือนเลยนะ
นี่วัยรุ่นนี่แต่งตามกันแบบว่า ตามเทรนเลยนะนี่นำเทรนเลยนะ
ไม่เหมือนยังไงผู้ชายทั่วๆไปแบบเนี้ยเอาตีนเขี่ยที่ไหนก็เจอ
ไอ้บัง เด้งให้กูด้วยบังเด้งให้กูด้วย
จริงพี่
ไอ้บังเด้งให้กูดิ
เกินไปเจ๊
ไอ้บังเด้งให้กูดิ
ลุคนี้ไม่มีในเมืองนะ
ถูกลุกนี้ไม่มีในเมืองนะ แลกไปทั้งหมดกี่เหรียญแลกหมดยัง
หมดเลย
เอาเอา
มันก็จะเหลือเศษนิดหน่อยต้องรอแบบเติมรอบหน้า
อ่ะ ได้ได้ใบเบมาเท่าไหร่ได้ได้ใบเบมาเท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบ ห้าหกห้าหก ใบเบสามสิบแล้วอะไรอีกอะเอดีแดงเท่าไหร่
ไม่ได้บอกให้แลก เอ อี ดี แดง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเกาะเงินไวเบ
อ๋อกอดแล้วกอดได้กี่ตัวกอดได้กี่ตัว
โอ้โห สองพันสามร้อยห้าสิบ
เอาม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 าเอาได้ทีละ สองสองร้อย ที่เก็บของ ทีละสองร้อยห้าสิบอ่ะ ไวเบเข้าแก๊งแก๊งขาดไวเบโอ้ เฮ้ยแล้วคือไม่เคยเบิกเพนกับเกาะกับแก๊งเลยเนี่ยอันนี้คือเบิกได้ไหมเนี่ย เพนเหลือสามร้อยกว่าขวดแล้วเนี่ย หัวใจพี่สีอะไร <laughs> มันเล่นงี้กับกูอีกแล้ว เกาะไวเบเงินเงินเล่นได้เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดล้านเก้า
เอามาเอามาสิบได้ไหม
ฮะ
เอามาสิบได้ไหมบอกโปะให้ครบสิบได้ไหม
<laughs> บวกเยอะจังอะ เอ้ยของหมดแล้วมากดตังค์
ป๊าบป๊าบไอ้บางในบัญชีมีตังค์เท่าไหร่วะ
นี่เหรอ
เออ
สิบสอง
เอามาสิบดิ หกห้าหก
ทำอะไรอ่ะ
จ่ายตังตาเวียงไง
วิชั่นเหรอ
เออกูจ่ายไปได้สามสิบนี่เดี๋ยวจะไปจ่ายยี่สิบเนี่ยเอามาสิบดิ หกห้าหก
ถ้ามีเทอร์โบเหลือไหม
มีเอาไหมมีอยู่สิบสี่อัน
เอาเขาจะเอาไป ไปเก็บแลกรถรอบหน้าไปใช้บ้างไม่มีรถเลย
และเลขอะไร
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ดอ่ะ หกห้าหก ไอ้บางมึงเชื่อกูปะ
ให้ไปแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวรอจากไอ้บางเนี่ย มึงเชื่อกูดิ
อะไร
เพื่อนเราอ่ะคนละห้าคนละสิบอ่ะมันมีให้อยู่แล้วไอ้เชี่ยเชื่อกูดิเดี๋ยวเอา vision ออกเลยจะได้ไปเล่น story เอ็กโซ หกห้าหกเร็วบัง
โอ้ยเฮ้ยเงินแก๊งกูอีก
มึงหาได้อยู่แล้วป่ะไอ้เชี่ยแค่ส่งเงินแก๊งอ่ะ
จากไหนอ่ะ
มึงหาได้อยู่แล้วเอามึงเอาจากไหนสิบสองล้านอ่ะ
มีอีกห้าเอาปะแต่
กระเป๋าอะไร
หกห้าหก
เอาเจเอาเอามา
คืนหน่อยนะ
ไม่ใช่ไม่ได้เฮ้ยเงินสมทบทุนกู หกห้าหก
ก็เจมาดีให้กูเหลือไว้บ้าง
เอามึงงั้นงั้นมึงเอามาเจ็ดเอา
กูให้มึง
เดี๋ยวที่เจ๊อีกสาม หกห้าหก
เกือบจะไม่เหลือติดตัว
User entered your channel.
กระเป๋าไว้นะ
หกห้าหก อ่ะ
เฮียพูดเติมมาเมื่อคืนหมด
นิดเดียวเอง อีกสามสิบแป๊บนึงนะสิบใช่ไหม สิบปั๊บ ในบัญชีมียี่สิบ
ขาดอีกเท่าไหร่
สี่ จ่ายไปแล้วสามสิบเหลือเก้าสิบลบอีกยี่สิบเหลือเจ็ดสิบ กูว่าไม่นานเลยไม่นานไม่เชื่อกูไม่นานไปเร็วฟังรีบไปเร็ว
เฮ้ยแล้วมึงมึงเอาเงินเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวมึงยังไม่จ่ายมึงเอาเงินมาให้กูก่อนดิ
แม่งบวกตั้งนานเหลือเจ็ดสิบ
จ่ายดิจะไปจ่ายเลย จะไปจ่ายเลยเขาจะได้ไม่คือพอรีบจ่ายเลยรีบจ่ายเร็วเนี่ยเขาจะเห็นถึงความพยายามเราเผื่อเราจะสนทนาต่อรองนู่นนี่เผื่อเขาให้รถเรามาใช้ก่อนไง มาเร็วบังมาเร็ว แลกเลยนะแลกแลกแลกต่อนะ
ไปยังม้าไปยังม้า
ฟัง
แลกอะไรนะ
ม้า ม้าม้าพ่อมึงเนี่ยม้า
มีเยอะพี่ดาม
นี่ว่าไปจ่ายต๊อปเหรอ
เออเฮ้ยเรียกเขาดีๆเช่นนี้
เขาอยู่เหรอ พี่ต๊อป
เรียกเขาเออเรียกไอ้ท็อปเลยได้ไง หรือว่าเสียงมันขาดเราเมื่อกี้
ไม่ไม่เข้ามั้ง
จ่ายพี่ต๊อปเมื่อกี้จ่ายไปแล้วสามสิบนี่จ่ายยี่สิบไม่หรอกคือเผื่อแป๊บนึงนะโทรหาก่อน ให้เดี๋ยวมันขับอยู่เขาอยู่
เขาอยู่เหรอ
มึงไปแลนเขียวดิแลนเขียวเชื่อกูไม่นานหรอกแป๊บเดียวไอ้เหี้ยมันเห็นใจเราอยู่แล้วไอ้เหี้ยเราลำบากขนาดนี้ ตอนเราเชียร์มัน
เอ๊ะเขียวมีคนอยู่เหรอไม่มีคนอยู่หรอมั้ง
ก็ไม่รู้ลองไปดูก่อนตอนเราเชียร์มันเราก็ทุ่มหมดตัวนะเว้ย มึงขับดิ ขับฝั่งนี้ พี่ต๊อปครับ
ฮัลโหลครับ
พอดีจะไปจ่ายยี่สิบครับอยู่ไหมครับ
ต้องต้องคุยคุยกับแคทก่อนเลยได้ไหมครับพอดีผมเคลียร์ปัญหาที่บ้านอยู่ครับแป๊บนึง
อ๋อโอเคครับกันเดี๋ยวผมทักหาแคทนะ
ครับได้เลยครับ
ได้โอเคครับ เฮ้ยซาเวมีปัญหาเขาบอกว่า
ทำไมอ่ะ
ขอเคลียร์ปัญหาที่บ้านก่อนให้คุยกับแคทเฮ้ยเน็ตมึงเป็นอะไรเนี่ย
คอมกูจะไปแล้วเพื่อนต้องต้องลงวิดีโอใหม่วะ
ใช่เหรอ เฮีย ชื่อนี่เขาก็รอจริงว่ะใช้ได้ปะ
เรือกันเหรอ
เจอกันป้า
ป้าพ่อมึงไอสัตว์ อุ้ยเอา
คือใครวะเฮ้ย สัตว์
ขึ้นรถ
เหี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถ คือที่คุยกันไว้เนี่ยที่เราคุยไว้เนี่ยคือถ้าได้วิชั่นกลับมาเราจะเล่น story ถูกไหมจะได้ดูนู่นนี่นั่นเพราะว่าตอนนี้แก๊งเราก็พร้อมแล้วระดับหนึ่งแต่ละ tier พอๆกันหรือแบบต่างกันนิดหน่อย แต่มันติดที่วิชั่นนี่แหละถ้าได้วิชั่นกลับมาวันก็ดี อย่างวันนี้วันนี้วันนี้ก๊อตพาน้องมาทำไม้กระสุนสำรองเผื่อไว้แล้วก็ เกาะกับเพนเนี่ยไม่น่าขาดเยอะหลักๆน่าจะ เอ ดี แดงมากกว่า
นี่ยังต้องแลกว่ะแต่กูจะแลกเดี๋ยวเทอร์โบ จี ที เนี่ย
มีอะไรเจอมีอะไร
มีอยู่สี่อัน
เยอะมากไอสัตว์
เพิ่งเติมไอ้สัตว์
เชี่ยเอ้ย เจี๊ยบหน้าแพ็คของอยู่ เนี่ยไอ้ตู้เนี่ย ติดอยู่สี่ล้านเนี่ยไม่เข้าเมืองสักทีเนี่ย
เป็นรูปมีพุดดิ้ง
อ๋อ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ครับพี่ดำพี่ดำสวัสดีครับ
ในบัญชีมีเงินเท่าไหร่
มีอยู่เอ็มหนึ่งครับ
แก๊งมึงใครมีเงินเยอะมั้งวะแก๊งมึงใครมีเงินเยอะ
พี่บังสวัสดีครับ
เออสวัสดี
มั้งวะ
มีเงินเยอะๆเหรอพี่
ใช่ใช่
น่าจะเป็นไอ้เปิดพี่แต่เปิดมันไม่อยู่
นี่ลาอยู่ปะ
นี่ลาเดี๋ยวผมโทรหาให้
นี่ล่ามีเงินเยอะเหรอ
รวย
รวยได้รวยถึงขั้นไหน
รวยแบบรวยอะ
แต่ถ้าถ้ายืมต้องห้ามคิดดอกนะ ไอ้เป้ เป้ ไอ้เป้ ไอ้เป้ แม่งไม่อยู่อีกสัตว์
น่าจะไม่อยู่ครับพี่ โทรโทรไปไม่รับ
อะไรวะ ฟังมาเปลี่ยนเปลี่ยนแว่นกัน แล้วค่อยมา